สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับผม น้ำพริกหมูครับผม แล้วก็มี พอกินได้บ่เนาะพี่น้อง อาหารแบบนี้ เนี่ยมีน้ำพริกหมูครับผม ต้มผัก ผักก็มีใบมะยม มี นี่ครับผักกระโดนนะครับผม ว่าแล้วก็มา ด้วยกันเลยครับพี่น้อง โอ้ย ขึ้นไป กินไปก่อนเลยพี่น้องไอ้ ทำออกมา คลิปแรกอะ ไม่รู้ได้กี่นาทีถ่าย แล้ว มีอะไรมาตัด เวลาเขาตัดไปครับผม อันนี้ก็ไม่รู้จะได้กี่นาทีเนาะ มาดูกันพี่น้อง ผักกระโดนพี่น้อง ความฝาดไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย ใบขาวจั๊วะเอ้ยอร่อยน้ำยาใหญ่เลยครับพี่น้อง นะเห็นไหม ขาครับผม ขาก็อยู่ข้างสระผมนี่แหละ ปลูกไว้เองเลยครับผม ครับไอ้น้ำพริกหมูก็มีไอ้ หั่นตะไคร้ใส่ด้วยครับผม ขยุ่มตะไคร้เข้าไปใส่สัก หน่อยมันจะได้ไม่ เลี่ยนครับผม ใบมะยมก็กินได้พี่น้อง มันๆนะครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มามาพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับผม ไม่ได้พบกันทางไลฟ์สดก็พบกันทาง หลังบ้านเลยครับผม ผมก็ ยังไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์พี่น้องเอ้ยเมื่อวานไม่ได้ขึ้น ไม่รู้ทีมงานตัดหญ้าเขาจะเข้าหรือเปล่าวันนี้ รีบทำคลิปก่อนสัก คลิปครับพี่น้องมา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  มีข้าวจี่ก็มีนะผม ข้าวจี่ห้าไข่ แซ่บแซ่บแซ่บครับผม เอาเลย มามาด้วยกันครับผม โอ้ยผักกระโดนพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง ยอดเลยครับผม เคี้ยวดังกรุบๆเลยพี่น้อง มามามาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บครับผมแซ่บด้วยกัน แซ่บอีหลีนี่ไม่ได้ตัวเด้ มามา เอาเรี่ยวเอาแรงก่อนยามเช้า ไปจน ปวดตาพี่น้องเอ้ยผมเลย แวะเวียนไปหาเพื่อน หาเพื่อนใหม่ บ้างเพื่อนเก่าบ้าง ดูคลิปนี่แหละผมจะไม่เก่งไปทางไลฟ์สด พี่ๆเขาเท่าไหร่ก็จะแอบไปหลังบ้าน ตามตอบคอมเมนต์พี่ๆ มัน เวลาไม่ตรงกันนี่แหละเนาะพี่น้องขึ้นไลฟ์บางทีก็ขึ้นตรงกัน กับพี่เขาซะอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยได้ไปหาเขา บางทีก็ช่วงพี่เขาขึ้นเราก็มีงานทั้งนั้น ครับพี่น้องช้าหน่อยก็ ทำไงเนาะ ช้าหน่อยก็ไปเหมือนเดิมแล้วแหละ ยินดีต้อนรับนะครับผม ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านที่เข้า มาดูให้นะครับ จะกินนาทีแล้วนะ สักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สักคำสองคำด้วยกันพี่น้องโอ้แซ่บอีดีเลยพี่น้องไหม แจ่วหมู หมูตัวใหญ่ๆเอามาแจ่วครับผม จับมาตำน้ำพริกเลย คนนี้ก็กินไม่ธรรมดานะพี่น้องเนาะ ขนาดหมูตัวใหญ่ๆเขาเอามาแจ่ว แจ่วหมูว่าซั่น ยอดพี่น้องเอ้ย พริกก็เผ็ดเผ็ดนะพี่น้อง ครับผม ผัก สวยครับผม อ่อน กระโดนโอ้ กินหมดเลยนะกินผักกระโดนหมดเลยผม กะว่าจะ ปล่อยไว้ไม่ได้เลยครับผมเสียดายเดี๋ยวก็เหี่ยว ได้ไม่น่ากินนะครับผม กินผักเยอะๆครับพี่น้อง จะได้แข็งแรง ขนาดช้างกินใบไผ่ กินใบไผ่ใบหญ้ามันก็ยังแข็งแรงแล้ว เนาะพี่น้อง ขอบใจครับผม love love ครับผม love love โอเค my friend.